เพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะรอคลิปคืนนี้อยู่ใช่ไหมอ่ะนุ่นว่า <laughs> นุ่นขออภัยด้วยนะคะที่มาสายนะคะใครสนใจนะคะเจลมะขามป้อมนะ69 บาท3ขวด199นะคะแล้วก็ใครสนใจแหวนกังหันนะคะ189 บาทกังหันเนี่ยหมุนได้ด้วยนะคะออเดอร์ตอนนี้นะคะรอประมาณ3วันนะคะเนาะใครสนใจก็จองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คืนนี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปซึ่งนุ่นจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ฟังใจนะคะฟังใจทาโร่เนาะ แทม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  ฉันอยากจะบอกเธอว่า ปล่อยไปตามหัวใจดีไหม เราลองปล่อยความรู้สึกของเรา ไปตามเสียงหัวใจ ทำในสิ่งที่เราอยากทำให้ความรู้สึกมันดำเนินไปดีไหม หรือว่าเธอคิดยังไงหรือว่าเธอมีตัวเลือกอื่นหรือว่าเธอมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม เธอรู้ไหมว่าฉันยังยึดติดกับเธอบางครั้งฉันก็แอบหึงหวงนะอย่างเช่นวันนี้ ตอนแรกฉันมีอะไรที่มันรู้สึกหึงหวงเธอบางอย่าง มันไปเห็นอะไรบางอย่างแล้วมันเกิดความหึงหวงอะ่ะ ก็รู้สึกไม่พอใจแหละ รู้สึกเหมือนว่าเธอต้องทำร้ายฉันน่ะเหมือนแบบ ชาวนากับงูเห่าเลยอะ่ะเหมือนเธอต้องทำอะไรลับหลังฉันแน่ๆเลยก็คือฉันแอบมาส่องเธอแหละ แล้วเห็นอะไรบางอย่าง มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเอ้ยฉันถูกทำร้ายเธอทำร้ายฉัน แต่ พอมาดูอีกทีอ่ะเธอก็อาจจะมีอะไรที่มาบอกฉันว่าเอ้ยเธอไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ ที่ไม่ดีต่อฉันนะฉันคิดมากไปเองอ่ะ ก้อนหินละเมออาจจะหมายถึงตัวฉันก็ได้ที่มันละเมอพบ แต่ว่าในความละเมอเนี้ยฉันก็คิดว่าฉันยังมีความหวังยังไม่หมดหวังนะ ฉันจะค่อยๆเป็นเรือน้อยออกจากฝั่งไปเรื่อยๆฉันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน ดูผ่อนคลายมากกว่านี้แต่ในการผ่อนคลายเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นอะไรที่ จับต้องไม่ได้อะเพราะฉันรู้ว่าเธอคงไม่อยากได้สถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้เนาะ ตอนเนี้ย ฉันกำลังค้นหาความจริงบางอย่าง ค้นหามุมมองในตัวเธอ ค้นหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเรา มันอาจจะไม่มีความชัดเจนมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เธอรู้ไหม ฉันรักเธอนะ และฉันก็อยากให้เธอให้อภัย หรือฉันกำลังทำให้มันดีขึ้น ในความไม่ชัดเจนเนี่ย ฉันอยากจะทำให้มันชัดเจน เพราะฉันรู้สึกว่าในวันที่ฉันป่วยก็มีแต่เธอคอยดูแล หรือในวันที่ฉันป่วยอ่ะ สิ่งที่ฉันอยู่ได้ทุกวันนี้มันคือกำลังใจจากเธอ แล้วก็ถ้าฉันนิ่งๆเงียบๆไป ไม่สนใจเธอให้รู้นะว่าช่วงนั้นมันเป็นวันที่ฉันป่วย มันเป็นวันที่ฉันเหนื่อยจริงๆ เธอยังเป็นคนที่ฉันเนี่ย ต้องการนะ เธอเป็นคนที่ฉันรักอะ่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันเคยพูดกับเธอหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่เคยพูดอ่ะ ก็รู้ไว้นะ และตอนเนี้ย ฉันกำลังค้นหาความจริงอยู่ว่าสุดท้ายแล้วหรือว่าเธอรักฉันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเธอไม่ค่อยแสดงออกเลย แล้วเธอเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร เธอเป็นคนที่โดดเด่น มันมีแค่เฉพาะกับตัวเธอเองอะเธอเหมือนนักมายากลอะเล่นกลไปเล่นกลมา ฉันก็อ่านใจเธอไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ แต่เธอรู้ไหมว่า เธอมีอะไรที่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วเหมือนมีแสงสว่าง อยู่ใกล้แล้วมีความหวัง อยู่ใกล้แล้วมีแรงบันดาลใจ และด้วยความที่เธอเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่มีความใจดี เป็นคนที่มีความใจบุญน่ะ พอยิ่งรู้จักเธอไปนานๆ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกตกหลุมรักนะ ตอนนี้กลายเป็นว่าฉันรักในทุกอย่างที่เธอเป็นโดยที่ไม่รู้ตัว โดยที่เธอไม่ต้องปรุงแต่งอะไรใดๆแล้ว ถ้าสารภาพรักตอนนี้ มันยังมีหวังอยู่หรือเปล่า นี่คือข้อความก่อนนอนนะคะ ที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆนะคะตบมือ ดีจังเลย อยู่ๆก็มาบอกรักกันซะอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูตัวอักษรของเขาเนาะชื่อเล่นชื่อจริงนามฟุงนามแฝงอะไรก็ได้นะคะ Facebook IG ก็ว่ากันไปนะคะ จะมีตัว D นะคะ ตัว M หรือว่าตัว W ตัว X ค่ะ นุ่นเอาภาษาอังกฤษให้หมดก่อนเนาะ ตัว U มีสอเสือนะคะ มีคอควาย มีสอเสือ2ตัวนะคะ มีสอบฤษี นะคะผอพึ่งนะคะ แล้วก็รอจุฬา อาจจะเกิดวันที่3เดือน3หรือมีเลขของเลข3ก็ได้นะ หรือเขาคนนี้ค่ะ อาจจะ มีตัวเลข24เนาะ24 15นะคะ แล้วก็10นะคะ วันนะคะอาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ จันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ โดดเด่น3วันนี้เนาะ ธาตุนะคะจะเป็น ถ้าจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีอันนี้ธาตุอะไรเอ่ย ธาตุราศีกุมค่ะ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะก็จะวนอยู่แค่นี้เนาะ ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวจองคิวได้นะคะ แล้วก็ใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะก็ดูโฆษณาหรือคุณจะสมัครสมาชิกก็ได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย